ทราบข่าว พี่แอดตอน 10 โมงกว่าได้ค่ะเพราะตอนนั้นอาเจ๊อยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาเจ๊ไปเช็คร่างกายเพราะว่าคุณหมอนัดวันนี้เป็นวันที่คุณหมอนัดก็เลื่อนนัดกันมาเป็นทีละ3 เดือน5 เดือนตลอดตั้งแต่ ตอนแต่งงานต้อย ทีนี้พอไปวันนี้เราก็ตอนแรกเรารู้ ว่าเพราะว่าน้องโทรมาบอกแต่เรานึกว่าเขาอำ นึกว่าอำเล่นแต่เราว่านึกว่าเป็นข่าวลวง
อืม
ก็บอกว่าให้ถามดูซิว่ามันจริงหรอไม่ใช่หรือเปล่าใช่ไหม ก็เขาบอกเดี๋ยวเขาเช็คดูแต่พอดีก็นึกได้ว่าโทรไปหาน้องอีกคนที่ปกติเขาจะ คุณแอดไปทานข้าวกันอยู่ตลอด
ค่ะ
ก็เลย ถึงได้รู้ว่าเป็นเรื่องจริงเขาบอกไม่อามพี่เรื่องจริงเราก็ตกใจแล้วก็เขาก็เลย เล่าให้ฟังว่า ลุงอะไป แย่ไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือหลับ
หลับไป
พอรู้อย่างนั้นก็
ก็
ใจก็เบามันนึกว่าเป็นอานิสงส์ของพี่เขานะพี่ก็มีบุญมากนะที่ไป
ค่ะ
อย่างนี้เหมือนว่า ปิติ ในตัวของเขาอ่ะนะคะ
ค่ะ
ก็หลับไปเลย
อืมคือก่อนหน้านี้เหมือนอาแอดก็แข็งแรงปกติ
แข็งแรง
อืม
โดยทั่วไปใช่แข็งแรงอาจจะแบบ ช้าลงบ้างอะไรบ้างตามวัยของเราเหมือนเนี่ยเราไม่สบายขาเนี่ยเราก็ไม่ดีเหมือนกัน
อืม
แต่โดยทั่วไปแล้วอ่ะในส่วนอื่นเราก็ดีพี่แอดก็เหมือนกันพี่แอดก็ยังแข็งแรงยังดู ไปทานข้าวกันเพราะน้องจะพาไปทานข้าวไปกินเลี้ยงหลังสุดเจ๊ก็เพิ่งไปทำบุญกันมาเพราะว่า วันเกิดของน้องเขาทำบุญแล้วก็ทำบุญบ้านด้วยแล้วก็ทำบุญต่อชะตาด้วยอะไรกันด้วยทำบุญใหญ่นะแล้วก็
อืม
ไปเจอกันเพิ่งเจอกันมาเมื่อวันที่20นี่เอง
ก็คือไปเจอกันตอนวันเกิดอาแอดใช่ไหมคะ
เป็นครั้งสุดท้าย ไม่ใช่หลังวันเกิดอาแอด
อ๋อ
วัน ตอนวันเกิด เจ๊ไม่ได้ไปทานข้าวด้วยแต่ว่า ส่งกำลังใจส่งของส่งอะไรไปแล้วก็ อวยพร
ยังจำภาพแรกที่เจออาแอดได้ไหมคะ
ฮะ
ภาพแรกที่เจอกับอาแอดเป็นยังไงบ้างความทรงจำ
ภาพแรกเหรอตอนเจอกับพี่แอดตอนนั้นยังไม่เล่นหนังเลย
อืม
ไปเป็นแขกรับเชิญสมัยที่ยังเป็นรองนางสาวไทยอยู่แล้วก็ไปทำกิจกรรมร่วมกับพี่แอด
อืม ค่ะ
ไปร้องเพลง ในงานของ นี่แหละงานของ คุณอาสุรัตน์คุกเวศอ่ะเมื่อก่อนไปอยู่ในวงการหนังสือนี่แหละ
อืม
แล้วก็จัดงานการกุศลตอนนั้นในหลวงร.9กับพระราชินีเสด็จด้วย แล้วจริงๆแล้วอาเจ๊เนี่ยต้องไปร้องเพลงกับคุณชลินตันตนากร
อืม
แต่พอคุณชลินอ่ะ น้าชึงไงเรียกน้าชึงนะ
ค่ะ
น้าชึงอ่ะเกิด อุบัติเหตุ
อืม
ก็เลยไม่ได้มาต้องแคนเซิลไปก็เลย
อืม
ทางงานก็ไปเชิญพี่แอดมาพี่แอดเพราะว่าพี่แอดร้องเพลงได้แต่ในขณะเดียวกันเจ๊เนี่ยเป็นคนที่
อืม อืม
คุณอาสุรัตน์น่ะรู้ว่าเราร้องเพลงได้ก็มาเชิญให้ไปร่วมงานอันนี้แล้วก็เป็นรีวิวเพลงอะค่ะชุดสั้นๆซึ่ง
ครับ เก่งเก่งไหมครับแม่เก่งไหมครับตอนที่เจออา
อาเปียกยังจำ
ก
ตอนแรก็
ประทับใจนะว่าเอ้ย พี่แอดหน้าตาดูดีเชียวเพราะปกติเราไม่เคยเจอตัวจริงใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็รู้แต่ว่าชื่อเสียงอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาร้องเพลงดีร้องอะไรอย่างเงี้ยพี่แอดร้องเพลงเก่ง
อืม ค่ะอาเปียกยังจำผล
ก็ร้องด้วยกันพอไปซ้อมแป๊บเดียวอ่ะก็ซ้อมแล้วก็ร้องด้วยกันได้
ครับ
หลังจากนั้นก็ได้มาเล่นหนังด้วยกัน
ยัง
ตอนนั้นไม่ได้คิดพ่อเป๊กเองเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะเข้ามาในวงการหนังด้วยซ้ำสมัยตอนนั้นนะไม่ได้คิดว่าจะมา
อืม จำผลงานเรื่องแรกที่เล่นด้วยกันได้ไหมคะอาเปียกค่ะ
เรื่องแรกที่เล่นด้วยกันคือเล่นของเสด็จพระองค์ชายเล็กค่ะ ท่านพ่อของท่านมุ้ย
ค่ะ
ค่ะเรื่องแรกที่เล่นกับ พี่แอดคือเรื่องเกาะสวาทหาดสวรรค์
อืมเป็นภาพยนตร์
ภาพยนตร์35 มิลลิเมตร
อืม
เล่นเรื่องแรก เล่นเรื่องแรกก็เล่นกับคุณมิตรชัยบัญชาก่อนเล็ก
ค่ะ
แต่พอมาเรื่องที่สองของลาโวเนี่ยนะคะลาโวภาพยนตร์เนี่ย
อืม
ก็เสด็จ เอาพี่แอดมา
อืม
เป๊กก็ได้เล่นกับพี่แอดก็เลยน่าเป็นครั้งแรกที่เจอกันในหนังนะ
อืม
เราก็ก็ยังดูเหมือนเดิมนะเพราะตอนซ้อมเพลงที่ตอนที่ทำงานกุศลนะก็ไม่ค่อยได้คุยอะไรกันเยอะแต่รู้ว่าพี่แอดเป็นคนมีอัธยาศัยดี
ค่ะ อืม
เป็นคนน่ารักอ่ะนะคะแล้วก็ ทำงานด้วยกันง่ายเพราะว่าพี่แอดร้องเพลงดีอะไรดีใช่ไหม
อืม
มันก็ไม่ เกรงไม่เกรง
หลังจากนั้นก็พอเล่นด้วยกันวันแรกด้วยกันคือโด่งดังเลยใช่ไหมครับหลังจากเล่นด้วยกันกับอา
อ๋อเกาะสวาทดังเลยค่ะ ดังกว่าอีแตนนี่ได้เงินเยอะกว่าอีแตนนี่เพราะว่าเรื่องแรกที่เป๊กเล่นกับคุณมิตรชัยบัญชาคืออีแตนฉายก่อนแต่ที่จริงแล้วเป๊กเล่นเรื่องแรกกับคุณมิตรชัยบัญชาเรื่องแสงพยศแต่แสงพยศน่ะออกฉายที่หลัง
ครับ
จากเกาะสวรรค์หาสวรรค์ก็เลยกลายเป็นคู่ขวัญ
จากเกาะสวาทหาสวรรค์พอตั้งแต่นั้นพองานมันประสบผลสำเร็จเนี่ยคนก็เลยมองว่าเราน่าจะ มีงานแล้วก็ติดต่อมาเรื่อยๆซึ่งเป๊กก็ ต้องเวลาจะทำงานก็จะต้องบอกเสด็จด้วยค่ะว่า
จำได้
จำได้ไหมคะว่ากี่เรื่องที่ร่วมงานกันมา
ตัวพี่แอดบอกเองว่าทำงานกับเป๊กมาทั้งหมด200 กว่าเรื่อง ไม่จำเลย เฉพาะพี่แอดคนจะได้200 กว่าเรื่อง
อาเปียกตอนที่ทำงาน
อย่างพอเป็น คู่ขวัญกันแล้วเราได้คุยกับอาแอดยังไงบ้างว่าเราจะต้องทำอะไรยังไงพอเป็นคู่ขวัญกันแล้วก็คนจับ
ไม่มีอ่ะก็มันก็ปกติอ่ะเพราะว่า พอเราทำงานด้วยกันเราก็รู้มันก็เหมือน อะไรให้ความสนิทสนมในเรื่องของครอบครัว พี่แอดก็สนิทสนมกับครอบครัวเรา
ครับอย่างอาแอดมีความเป็นมืออาชีพขนาดไหนครับได้สอนอะไรเราบ้างไหมครับแบบว่าเรื่องการแสดง
ก็ไม่ได้ว่าสอนพี่แอ๊ดก็ไม่ได้สอนแต่หมายความว่ามีอะไรที่เราจะแนะนำกันหรือว่าจะเป็นเทคนิคของเรากันอะไรอย่างเงี้ยที่จะนัดแนะกันอะไรอย่างเงี้ยแต่สมมติมีพระเข้าพระเข้านางเลยนะเพราะพี่แอ๊ดเป็นคนชอบสนุกเล่นสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
มีสิ่งที่ประทับใจในตัวแอดแบบเป็นพิเศษไหมคะมีสิ่งไหนที่ประทับใจแล้วเรายังจำได้
ประทับใจอะไรเป็นพิเศษเหรอ โอ้ ทุกอย่างก็พิเศษอยู่แล้วอ่ะพี่แอ๊ดเป็นคนพิเศษอยู่แล้วเพราะว่าพี่แอ๊ดเป็นคนสนุกสนานแล้วก็ไม่มีพิษมีภัยอะไรกับใคร แล้วเป็นคนที่ เป็นตัวอย่างที่ดีของนักแสดงนะคะเพราะว่าเป็นคนที่ใส่ใจในเรื่องงานเพราะพี่แอ๊ดเนี่ยทุ่มเทตัวเองเนี่ยให้กับงานมากๆเล่นหนังก็จะไม่ค่อยใช้ stand-in ไม่มีก็จะใช้ถ้าเขาจำใจเขาจะต้องทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่ ตรงต่อเวลาในการทำงาน ไม่งอแง ไม่งอแงนะ
เรียกว่าผูกพันกันมากๆเลยใช่ไหมคะ
ผูกพันค่ะผูกพัน ก็เหมือนคนในครอบครัวกันเลยมีอะไรก็ปรึกษาหารือกันได้ในทุกเรื่องเลย
ช่วงที่ทำงานคือเจอกันทุกวันเลย
แทบทุกวัน 300 กว่าวันนี่เราเจอกันสัก200 กว่าวันได้มั้ง
แต่ช่วงหลังๆก็ไม่ถึงจะไม่ได้ร่วมงานกันแล้วแต่ก็ยังพูดคุยติดต่อกัน
ถึงไม่ได้ร่วมงานแล้วก็ยังติดต่อค่ะแล้วยิ่งนะตอนแต่ก่อนนี่บ้านยังอยู่ทางบางขุนนนท์นะแต่ตอนหลังนี่มาย้ายเนี่ยมาอยู่71
ค่ะ
ลาดพร้าวยิ่งใกล้บ้านเจ๊ก็เลย ก็เจ๊อยู่แค่ตรงรัชดานี่เอง
ปกติมีงานบุญงานอะไรก็จะแบบชักชวนกันอยู่แล้ว
ใช่จะถึงกันตลอดแล้วว่างก็ไปทานข้าวกันเพราะว่า อย่างน้องที่ดูแลพี่แอดตอนเนี้ยตอนกระทั่งถึงเสียเนี่ย
ค่ะ
เขาสนิทกันทุกคนก็จะชวนกันทานนู่นไปนี่ไปนั่นอะไรอย่างเงี้ยตลอด
ได้เจอกัน
ส่วนมากก็จะไปทำบุญกันซะส่วนใหญ่
ได้เจอกันล่าสุดตอนไหนนะคะตอนงานอาต้อย
ไม่ใช่งานอาต้อยพี่แอดจะมาต้องไม่รู้กี่วัน
อืม
มาหลายวันมากไปทั้งวันที่วัน พระราชทาน7 วันแล้วก็วันที่เราสวดทุกวันจันทร์น่ะพี่แอดก็มาตั้งหลายวันมาตั้งหลาย
เมื่อสักครู่ได้รดน้ำอาแอดไปแล้วใช่ไหมครับ
นี่เมื่อกี้เข้าไปแล้ว
มี
แล้วนอนหลับสบาย
มีสั่งมีลากันอะไรยังไงบ้างคะแม่
ไม่ เพราะว่าก็เพียงแต่ว่า ในใจก็นึกขอให้พี่ไปอยู่ในที่ที่พี่มีความสุขแล้วก็เชื่อว่าพี่จะต้องอยู่ในสวงสวรรค์หรือว่าอยู่ในภพภูมิที่ดี
อยากให้พูดถึงคู่ขวัญของเราคนนี้หน่อยค่ะเป็นยังไง
หา
อยากให้พูดถึงคู่ขวัญของเราคนนี้หน่อยเป็นยังไงบ้างแบบโด่งดังด้วยกันมาอะไรอย่างเงี้ย
จะให้พูดว่าไงก็เมื่อกี้พี่อาเป๊กก็พูดแล้วนะว่า
ครับ
พี่ไอ้เป็นคนน่ารักเสมอต้นเสมอปลายตั้งแต่วันแรกที่เจอกันจนถึงทุกวันนี้เราก็ยังเป็นอย่างนี้กันคือเจอกันเมื่อไหร่เราก็จะแบบ happy อ่ะนะจะร้องเพลงก็ดีอะไรก็ดีเวลาไปเฮลกันปาร์ตี้เป็นส่วนตัว ในครอบครัวกันเนี่ยก็ ก็พวกเราก็จะ พูดแต่เรื่องสนุกสนุกอะไรเงี้ย
แม่
ก็คือถึงกันอยู่ตลอดค่ะ
ครับ
มันเหมือนคนในครอบครัวถึงแม้จะไม่ได้เจอกันทุกวันนะ
ครับแม่ครับอย่างเมื่อกี้โทษทีนะครับเมื่อกี้ได้มีโอกาสได้บอกอะไรอาแอดไหมครับตอนที่รดน้ำศพได้บอกอะไรอาแอด
แม่ก็บอกเขาว่า ขอให้พี่มีแต่ความสุขในสวงสวรรค์ในภพที่พี่ในภพภูมิที่พี่ได้ไปอยู่ขอให้เจอแต่สิ่งสวยงามประมาณอย่างนั้นแล้วก็ พี่เป็นคนมีบุญมาก
อาเปียค่ะสิ่งที่อาแอดทิ้งไว้ที่เป็นต้นแบบให้กับคนรุ่นหลัง
ก็การทำงานของพี่แอ๊ดเนี่ยไม่มีบกพร่องค่ะ เป็นคนที่ทำอะไรก็ทำจริง ตั้งใจทำอะไรก็ทำจริงก็โดยไม่ว่าจะเป็นงานส่วนตัวหรืองานสังคมงานอะไรต่างๆเนี่ย ทำทุกอย่างด้วยความเต็มใจ แล้วก็ ไม่เบี้ยวงาน
อืม
<laughs> ไม่เคยนะคะแล้วก็ เป็นคนตรงต่อเวลาซื่อสัตย์ เราเป็นนักแสดงเนี่ยเราต้องซื่อสัตย์ กับวิชาชีพที่เราเป็นต้องรับผิดชอบ เราต้องดูแลตัวเองให้แข็งแรงไม่ใช่เดี๋ยวป่วยเดี๋ยวป่วยอย่างนี้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ป่วยก็ยังต้องไปเลยค่ะทำงานเพราะว่างานคืองานเพราะว่าถ้า ขาดเวลาขาดเราหรืออะไรเงี้ยทีมงานก็เดินงานก็เดินไม่ได้ถูกไหมคะเพราะงานไม่ได้ไปด้วยเราคนเดียวไปต้องอย่างเงี้ยไปกันเยอะๆอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
เรียกว่าสมกับคำว่าเป็นพระเอกตลอดกาล
อ๋อแน่นอนสมเลยสมเลย
อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นต้นแบบของแอดคือเรื่องของครอบครัวความเป็น
เป็นพระเอกตลอดกาล
Family Man อะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณอา เห็นอะไรตรงนี้บ้างค่ะ
มีสิคะก็เนี่ย Family Man ก็ทุกคนลูกก็น่ารักทุกคน
อืม
แล้วก็ เขาก็เรียนจบมีงานมีการอะไรกันทุกคน ค่ะ
ครับ
ก็เห็นมาตั้งแต่เกิดกันทุกคนน่ะตั้งแต่คนโตจนถึงสุดท้าย
เนาะ
ก็คือช่วยเลี้ยงกันมา
น่ะ ไม่ได้ช่วยเลี้ยง
<laughs> แต่เห็นแต่เล็กๆอืม
คุณแม่เลี้ยงเองสิ อาตู้อ่ะ เพราะเราไม่เรียกพี่ตู้นะเราเรียกอาตู้
ค่ะ
อาตู้เก่งมากเป็นผู้หญิงที่แกร่งมากมากน่ารักมาก พูดพี่แอนน่ารักที่สุด
อืม